จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมาจะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตาไม่สวยงามได้อย่างเธอ จะเป็นแค่ใกล้ชิดสนิทเพียงไรจะเป็นใครคนใดที่ เธอไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอไม่มี จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้นที่บอกกับฉันว่ารักกันมากมายแต่ละคนเข้ามาก็เลยพ้นไปไม่รักฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไปเหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ขอใช้มันไปกับเธออยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ จะไม่มีคืนใดที่เหน็บหนาวหากว่าสองเราอิงมาซบกันจะไม่มีวันใดที่เลยพ้นผ่านด้วยไร้ซึ่งในความหมาย จะไม่เหลือพื้นที่สักเศษมุมเดียวเมื่อเราประคองเกี่ยวโยงหัวใจสุดท้ายชีวิตฉันรักได้แต่เธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ขอใช้มันไปกับเธออยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still cursed that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself pity, like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw, I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. From every doubt I had, I'm finally free.
And I truly believe God gave me you to show me what's real.
ขอขอสัญญาว่า
There's more to life than just how I feel.
ผมจะรักคุณจน ลมหายใจสุดท้ายครับ
And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. In your arms I'm so new. Every tender kiss from you. Oh, I must confess, I've been blessed. God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And now that I'm worth is right before my eyes. And now that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. God gave me you.
ขอขอบคุณ ป๊ากับแม่ครับที่ทำให้ผมได้เกิดมา แล้วก็ขอขอบคุณ ท่านประธานทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามาในงานแต่งงานของผม แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับที่มางานของผมนะครับ
ค่ะขอบคุณเอ่อ แม่นะคะที่ ทำให้หนูได้มีวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณป้าแม่แล้วก็ญาติสนิทมิตรสหาย ทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานของเราในวันนี้
For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated.
อ่าว่าไงพี่ชายสุดที่รัก ขอให้มีความสุขมากๆนะ ขอให้คบกันไปนานๆตลอดเลยละกัน
ขอให้น้องรักของพี่ทั้งสองคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ มีความสุขตลอดไปค่ะ
ก็ขอยินดีกับ เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวทั้งสองคนครับที่ก็ เป็นเพื่อนสมัยเรียนมาด้วยกันก็นานพอสมควรแล้วทั้งสี่คนเลยครับก็ก็ยินดีครับที่เห็นเพื่อนมีความสุขในวันนี้ครับ
อ่าผมก็ขอให้เพื่อนทั้งสองคนนะครับของรักกัน
ขอบคุณมาก
มีความสุขตลอดไปสร้างครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์แบบนะครับ สองคนนี้เป็นเพื่อนรักที่สมัยเรียนมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ดีใจครับที่เพื่อน ถึงฝั่งฝาและมีความสุขแต่งงานครับ
ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะครับ
ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆครับ
รักกันนานๆครับยั่งยืนยั่งยืนแล้วกันครับ
ค่ะ ดีใจกับต่อกับเล็กด้วยนะ ก็ต่อไปนี้มีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เราทั้งสองคนเป็นจริงๆเราสามคนเป็นเพื่อนกันมานาน แล้วก็เชื่อว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปจ้ะ
ขอให้เฮียกับพี่เล็กมีความสุขในชีวิตคู่นะคะ แล้ว แล้วก็ มีลูกที่น่ารัก มีหลานที่น่ารักมาให้อีอี โกโก้เลี้ยงนะคะ
เออก็ขอให้เฮียต่อกับ พี่เล็กนะคะ อยู่ด้วยกันนานๆ ไม่ทะเลาะกัน แล้วก็มีลูก หลายๆคนให้ น้องสาวเลี้ยงนะคะแล้วก็อะไรนะ
จะดีไหมเนี่ย
จะดีไหมเนี่ย แล้วก็เออมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้มีลูกเร็วๆนะจ๊ะ อยากเลี้ยงหลานค่ะ
เคขอให้เล็กกับต่อมีความสุขมากๆรักกันนานๆ แล้วก็มีลูกเร็วๆ จะได้เลี้ยงหลาน อยากอุ้มหลานค่ะ
ค่ะ ขอยินดีกับเล็กกับต่อด้วยนะคะ ตามมาให้ทันนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอ๊เล็กต่อมีความสุขมากๆนะ เพื่อนจ๋าเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ยืนอยู่ข้างๆตลอด เป็นเพื่อนกันตลอดไปเย้
อยากให้ต่อกับเล็กรักกันนานๆค่ะ เพราะว่ารู้จักกันมานานก็เห็นกันมาตั้งแต่เริ่มต้น ก็มีอะไรหนักนิดแบบอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกันเนาะรักกันนานๆมีน้องเร็วๆนะ
Show me what's real. There's more to life than just how I feel. And now that I'm one, it's right before my eyes. And now that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. God gave me you.